เอาเลยทุกคนยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง easy boy และยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Minecraft ใน part ที่แล้วผมได้ทำการสร้างฟาร์มของผมและทำการปลูกข้าวเพื่อเอาไปล่อวัวและก็ล่อไก่เพื่อจะมาทำฟาร์มปศุสัตว์ของผมนั่นเองและ part นี้เราจะไปทำอะไรต่อนั้นเราไปดูกันเลยครับ อรุณสวัสดิ์เช้าอันแสนสดใสและวันนี้ผมมีภารกิจนั่นก็คือการออกตามหาแครอทเพื่อเอามาล่อหมูเข้ามาในคอกของผมแต่เมื่อผมเดินออกมาหน้าบ้านผมก็เจอกับ
เฮ้ยแกออกมาแล้วเหรอมาดูกูจะระเบิดมือให้ตูดแตกไปเลย
ทำการเก็บผลผลิตทางการเกษตรของเราสักหน่อยโอ้ว้าวดูเหมือนว่าเราจะได้ข้าวเยอะมากเลยนะเนี่ยมาเลยครับเจ้าวัวน้อยกินข้าวกินข้าวให้อาหารแกะสักหน่อยนี่ครับกินเลยกินเลยอย่าลืมให้อาหารไก่ด้วย ผมคิดว่าถ้าเราเอาข้าวติดตัวไปเยอะๆคงจะไม่ดีผมเลยทำเป็นกองฟางนั่นเองน่าจะเก็บไว้ได้สะดวกกว่านะครับเอาวางไว้เลย โอเคได้เวลาออกไปประจนภัยกันแล้วผมเลือกเดินทางไปทางทิศเหนือนะครับเพราะผมคิดว่าทางทิศเหนือน่าจะอุดมสมบูรณ์กว่าวันนี้เจ้าแกะน้อยวันนี้เจ้าแกะน้อยผมเดินมาสักพักผมก็เจอกับรังผึ้งโอ้ว้าวนี่มันรังผึ้งนี่หว่า ในนี้น่าจะมีน้ำผึ้งอ้าวชิบหายแล้วโอ้ไม่ผึ้งตาแดงอย่านะอย่าต่อยตูดฉันอ้อยโอ้โหติดพิษด้วยท่านผู้ชมอ้อยไม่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 นี่ห้องนอนผมห้องนอนเพื่อนมีตั้งเยอะแยะคนละเรื่องและผมโดนผึ้งต่อยครับอ้าช่วยด้วยอ้าไม่นะเจ้าผึ้งน้อยอย่าเฮ้ยอภัยเถอะนะไม่ไม่ไม่ฉันเคยไม่รู้ฉันไม่รู้เฉยๆอะนะเฮ้ยฉันไม่อยากจะฆ่าได้เลยไปเลยอ่ะ เอาเดี๋ยว เอา อ๋อบอกอย่างนี้ก็ได้เหรอ เอ้าดีจังมาทำการลงน้ำตีปลาแซลมอนนิดหน่อยเพื่อเอาไปเป็นอาหารนะอยากกินซีฟู้ดพอดีเลยผมเดินเข้าป่ามาสักระยะหนึ่งผมก็ได้เจอกับหมู่บ้าน NPC โอ้โหอยู่ใกล้กันแค่นี้เองขโมยครับผมขโมย ขโมยโอ้ในที่สุดผมก็เจอ NPC โอ้ยผมก็ได้ไปสอบถามราคาการซื้อขายก็โอ้โหแพงเอาเรื่องเลยนะเนี่ยหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการค้นบ้าน NPC ไปทั่วนะครับผมเพื่อหวังว่าผมจะเจอแครอทที่ผมตามหาเพื่อจะเอาไปล่อหมูนะครับเฮ้ยนี่มันชุดเกราะเหล็กนี่หว่าแต่ว่าเรามีชุดเกราะแล้วเราเอาแค่หมวก <laughs> ปนให้หมดหลังจากนั้นผมก็วิ่งหาไปเรื่อยๆนะครับผมจนมาสะดุดกับบ้านหลังหนึ่งพอเปิดกล่องออกมาโอ้ my god ดาบเพชรโอ้โหเสร็จชั้นละขนมปังก็เอาด้วยโอ้โหได้ดาบเพชรใหม่ชูชูชูผมก็เดินค้นมาเรื่อยๆผมมาเจอกับบ้านหลังหนึ่งแล้วก็เปิดกล่องออกมาโอ้โหนี่ไงแครอทที่เราตามหาเสร็จฉันละพอผมได้สิ่งที่ต้องการแล้วผมก็เดินทางกลับบ้านผมนะครับเดี๋ยวเอาแครอทไปล่อหมูดีกว่าพอผมกลับมาถึงบ้านมันก็ค่ำพอดีนะครับผมเลยจัดแจงทำฟาร์มแครอทของผมเลยขุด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 แล้วก็เอาน้ำมาเติมนะครับ ได้ยินเสียงอะไรโอ้ซอมบี้เดี๋ยวใส่น้ำก่อนไม่อย่าเข้ามา เจอดาบเพชรหน่อยเป็นไงนี่แน่นี่เพิ่งขโมยสดๆร้อนๆนี่ damage แรงไหมล่ะทำการปลูกแครอทของเราลงไปเลยได้มาเยอะปลูกเยอะยิ่งดีอ้าวแกอีกแล้วเหรอซอมบี้อยากเจอดาบเพชรฉันหน่อยไหมล่ะมาดิมาดิพร้อมบวกได้เสมอนี่แน่
ไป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 ไอตัวเล็กไม่เอาไม่เอาไอตัวเล็กไอออกไปออกไปอย่าอย่าอ้าวเฮ้ยออกไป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 เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาใกล้ฉันนะไฟนี่แน่นี่แน่ นี่แน่โอ้โหมาทั้งพ่อทั้งลูกเลยทีนี้อ้อยอ้อยเฮ้ยเฮ้ยตั้งหลักก่อนขอไปตั้งหลักก่อนเข้าบ้านเฮ้ยตามมาไม่ได้หรอกอ้าวมันจะตามมาได้อีกนี่แน่โอ้ยรอดแล้วไหนไอตัวใหญ่นี่นะมานี่เลยมานี่มานี่ วนเวียนวนเวียนแถวนี้เฮ้ยน่ากลัวรีบเข้าบ้านไปนอนดีกว่าเฮ้ยเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ
สวัสดีเช้าอันสดใสแถมไม่มีซอมบี้ด้วยโห้ยปลอดภัยแล้ว วันนี้ผมก็ได้ตัดสินใจที่จะออกไปประชนภัยเหมือนเดิมเพราะว่าผมเจอหมู่บ้าน NPC แล้วมันต้องมีอะไรเยอะกว่านั้นสิ ผมได้เดินตามลอดชายป่าไปหวังว่าผมจะเจออะไร ซึ่งผมก็เจอจริงๆนั่นก็คือประตูเนเธอร์พัง oh my god แสดงว่ามีคนอยู่ที่นี่ และพยายามที่จะสร้างประตูนรกเพื่อไปนรกงั้นเหรอเนี่ยงั้น part นี้ผมขอสร้างประตูนรกและไปนรกกันดีกว่านะและดูเหมือนว่าจะมีกล่องโอ้โห มีอะไรเนี่ยไม่รู้จักแล้วก็มีเศษเหล็กเต็มเลย แล้วก็มีขวานทองด้วยว้าวแอปเปิลทองอะไรเก็บมาให้หมดเลย หลังจากนั้นผมก็ลงน้ำและใช้ถังเพื่อพยายามที่จะตักปลาเพื่อไปทำบ่อปลาส่วนตัวของผมนั่นเองมานี่เลยเจ้าปลาน้อย ชึบ ได้แล้วกลับบ้านเราพ่อแม่รออยู่ มาทำการมาขุดบ่อปลาของเราดีกว่า ชุบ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 ใส่น้ำลงไป หลังจากนั้นก็เอาปลามาปล่อยครับผม ได้บ่อปลาแล้ว ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ออกไปผจญภัยทั้งวันเลยนะครับ ผมก็ได้เจอบ่อลาวาบ่อเดิมนะ และผมก็คิดได้ว่าผมจะทำที่ขุดเพชร แล้วก็ไปขุด obsidian ในวันพรุ่งนี้นะครับผมเข้านอนเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีเช้าวันใหม่ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการขุด obsidian ของเรา มาทำการ craft ที่ขุดเพชรกันเลย ชุบชุบ ได้ที่ขุดเพชรมาแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะไปตักน้ำเพื่อเอาไปราดใส่ลาวาให้มันกลายเป็น obsidian ไปกันเลย มาแล้วจ้าลาวาจ๋าราดลงไปเลย obsidian เต็มไปหมดเลยทำการขุด obsidian ครับผม obsidian มันก็จะขุดยากนิดนึงนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาเนาะอุ้ยให้ลาวา ได้ obsidian แล้วตักปลาไปสักตัวก็แล้วกันนะว่าไงจ้าลูกๆ มากินข้าวแล้วมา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 พอผมได้ obsidian มาแล้วนะครับผมก็จัดการวางโครงสร้างของประตูนรกของผมนะครับผม วางไปเลย วางไปวางมาครับ obsidian ไม่พอเจริญพรโยม ผมก็ต้องได้กลับไปที่เดิมแล้วก็ขุด obsidian บล็อกสุดท้ายมา โอเคใส่ให้เต็มสุดยอดทำการทำไฟแช็กของเราเลย แต่ผมยังจะไม่จุดตอนนี้นะครับผมว่ามันรู้สึกว่าอันตรายเกินไปเดี๋ยวผมจะทำเป็นที่เฉพาะที่เก็บประตูเนเธอร์ไว้ดีกว่า ผมก็ได้ทำการไปขุดหินเพื่อจะเอามาสร้างเป็นโดม เพื่อปกป้องประตูเนเธอร์ของผม เพื่อไม่ให้พวก monster ที่อยู่จากนรกนะครับออกมาผ่านประตูเนเธอร์แล้วก็มาบึ้มบ้ามที่บ้านผมนั่นเองได้หินแล้วก็ทำการวางโครงสร้างเลยครับผมต่อบล็อกเลยชุบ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  ต่อบล็อกให้สวยงามดีกว่านะจุ๊บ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 เอ้ยอะไรต่อยเอาเฮ้ยซอมบี้2ตัวมาได้ไงวะเนี่ยไอ้ออกไปเข้ามาเลยนี่นะนี่เจอ pickaxe เพชรหน่อยเป็นไงมาดิมาดิมาดิไม่ได้กลัวโยมมา เจอของแรงแล้วเจอของแรงแล้วนี่นะทำการติดไฟให้สวยงามครับผมเอาสว่างสว่างไปเลย วันนี้ก็ไม่เสร็จเช่นเคยครับแต่ว่าเอาไว้พรุ่งนี้ก่อนก็แล้วกันนะโอเควันนี้ขอไปนอนก่อนนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้งำงำงำสวัสดีตอนเช้าครับทุกคนกินอาหารเช้านิดหน่อยวันนี้ผมก็ได้มาขุดหินเพื่อไปตกแต่งที่ของผมเช่นเคยมาทำให้เสร็จเลย มาครับทำการใส่รั้วไม้นะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้ monster จากโลกของเราเข้าไปอยู่ในโลกของนรกนะครับเผื่อ creeper เดินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยพอผมเข้าไปปุ๊บโผล่มาเจอ creeper ระเบิดแตกตุ้มระเบิดเวลา เดี๋ยวผมโดนระเบิดตูดตายนะครับจุดประตูนรกนะครับ <laughs> สวยจังเลยอ่ะเตรียมอุปกรณ์ไปลงนรกกันดีกว่าครับคือไปโลกของนรกนะครับไม่ใช่เราไปลงนรกเข้าใจไหมอีเราก็ลืมไปว่าเราจะมาทำฟาร์มหมูด้วยนี่หว่าก็เลยเลื่อนการลงนรกไปก่อนนะครับผมก็มาทำฟาร์มหมูของเราให้เสร็จเนาะทำการวางรั้ววางอะไรนะครับผมเพื่อทำเป็นคอกหมูเนาะหลังจากนั้นก็วิ่งตามหาหมูครับแต่ว่าวิ่งมานานแล้วก็ยังไม่เจอเลยนะครับจนมาเจอมันอยู่ในป่าเนี่ยแต่ว่าผมจะเอามันลงน้ำมามันก็ไม่ใช่ผมก็เลยทำการสร้างสะพานให้หมูข้ามมันเองครับโอ้โหเป็นคนใจดีนะเนี่ยแต่ว่าก็ฆ่าหมูไปหลายตัวนะ <laughs> มาเลยเจ้าหมูน้อยตามฉันมานะอยากกินแครอทใช่ไหมล่ะอยากโดนแจ๊บเสิร์ฟใช่ไหมล่ะโอเคเข้ามาในคอกเลยครับโอเคปิดคอกเอาไว้เย่เราได้ฟาร์มหมูไปที่เรียบร้อยแล้วแกเป็นใครเนี่ยฮะแกไม่ได้อยู่ในคอกแกตายซะตายซะตายซะเฮ้ยขอเนื้อกันแล้วกันนะโอเคในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วที่ผมจะได้ไปตะลุยในโลกของนรกกันเราไปกันเลยโอ้ยน่าตื่นเต้นจังเลยนะเนี่ยพอผมมาถึงโลกนรกแล้วผมก็ช็อกทันทีอ้าวทำไมมันมืดขนาดนี้ล่ะไหนสำรวจดูก่อนว่าในนรกนี่มันมีอะไรบ้างโอ้โห มันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยทำไมน่ากลัวจังเลยอ่ะผมนั้นก็เดินโง่ๆอยู่พักหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรผมก็เลยขุดบล็อกจากนรกกลับไปไว้ที่โลกนิดหน่อยนะเพื่อเอาไปตกแต่งหน้าประตูนรกของผมนั่นเองผมไม่รู้ผมจะทำอะไรนะเดี๋ยวผมขอไปดู YouTube ก่อนว่าเขามานรกเขามาเพื่ออะไรกันถ้าน้องๆคนไหนนะครับรู้ว่าเขามานรกแล้วเขามาทำอะไรกันนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้อ่านด้วยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะขอขุดเอาเห็ดไปด้วยกันแล้วกันนะครับด้วยความที่ไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรต่อผมก็เลยตัดสินใจกลับไปโลกมนุษย์ของเราดีกว่าโอเคกลับมาถึงโลกแล้วที่นี่ก็ค่ำพอดีนะครับผมโอเคเราไปเข้านอนเข้าสู่วันสุดท้ายของ part นี้กันเถิดฝันดีครับทุกคนสวัสดียามเช้าครับทุกคนผมก็ได้ทำการตกแต่งหน้าประตูเนเธอร์ของผมด้วยหินที่ผมขุดมาจากนรกนั่นเองนะครับตกแต่งให้สวยงามดูเหมือนว่าเรากำลังจะเดินทางไปอีกโลกหนึ่งนะครับผมโอ้โหสวยจังเลยอะหลังจากนั้นผมก็เดินไปเจอกับน้องผึ้งน้อยที่กำลังดอมดมดอกไม้อยู่นะครับดูเหมือนว่าดอกไม้แถวบ้านผมนั้นมันจะหายไปหมดไม่รู้มันหายไปได้ยังไง
ก็แกเล่นขุดหญ้าซะหมดเลยมันก็ไม่มีดอกไม้นะสิ
อ้าวขอโทษขอโทษผมเลยทำการไปเก็บดอกไม้ให้กับน้องผึ้งนะครับเพื่อจะมาทำเป็นทุ่งดอกไม้ให้กับน้องผึ้งเพื่อให้น้องผึ้งนั้นปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้หาดอกไม้ไกลๆนะครับดอกสีเหลืองก็เก็บไปดอกสีฟ้าก็เก็บไป ดอกสีแดงนี่น้องผึ้งยิ่งชอบ เก็บไปให้เยอะๆเลย พอได้ดอกไม้มาแล้วผมก็ทำการวางดอกไม้ให้กลายเป็นทุ่งเลยนะครับผมโอ้โหน้องผึ้งรู้สึกว่าน้องผึ้งนั้นจะชอบใจมากเลยนะครับเป็นไง นี่พี่ปลูกให้เลยนะน้องดูดไปเลยน้องดูดเราเป็นสายดูด ชอบมาทำการตกแต่งทุ่งดอกไม้ให้กับน้องผึ้งนิดหน่อยวางไม้ลงไปสวยงาม และจากนั้นผมก็เอาขวดมาตักน้ำผึ้งนะครับได้2ขวดแล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่ารังของน้องผึ้งนั้น รู้สึกว่ามันจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ผมเลยทำการติดหลังคาให้กับน้องผึ้งแบบนี้โอ้ยทำการติดตั้งกล่องไว้ด้วยนะครับเพื่อใส่ขวดเอาไว้ตักน้ำผึ้งโดยเฉพาะนะครับทำการติดไฟให้กับน้องผึ้งด้วย <laughs> ที่ผมทำแบบนี้นะครับก็เพื่อขอโทษผึ้ง2ตัวนั้นที่ผมไปทำลายรังมันนั่นเอง <laughs> ทำการติดไฟให้กับคอกหมูใหม่ของเรา และก็ทำการเก็บข้าวรอบสุดท้าย โอ้โห ข้าวเกิดเยอะมากเลยนะเนี่ย เราได้แครอทด้วย ก็ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ วันนี้เราก็ได้สร้างประตูเนเธอร์ แล้วเราก็ออกตามหาแครอท แล้วก็ทำฟาร์มหมูของเราได้สำเร็จ ถือว่าเรามาไกลกันเลยทีเดียวนะครับผม ใครมีคำแนะนำเกี่ยวกับ Minecraft หรือว่าวิธีการเล่น Minecraft ในวิธีต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอ 2,000 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ part หน้าเราจะไปทำอะไรกัน โปรดติดตามชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย